บางทีถ้าไม่ต่างกันเยอะ
ล้อมรอแดด
พันเอกชุมเจตนพเกตรองเสนาธิการกองกำลังบูรพาได้นำกำลังพล เอา
รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ ผู้บังคับชุดควบคุม กำลังพลในกองกำลังบูรพาเพื่อนรักร่วมชีวิตทุกนาย ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผมไปดำรงตำแหน่ง รองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ในครั้งนี้นั้น ผมรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ถือเป็นเกียรติยศแก่ผม และวงศ์ตระกูลเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสเดียวกันนี้ ผมต้องขอแสดงความยินดี กับผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาท่านใหม่ ที่ได้รับการโปรดเกล้าเช่นเดียวกัน ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผมปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ผมได้รับความร่วมมือร่วมใจจากกำลังพลเป็นอย่างดียิ่ง ในการปฏิบัติการป้องกันและจับกุมอย่างเข้มงวด รักษาวินัยในการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด จนเป็นผลทำให้ได้รับคำชมเชยจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับ และได้รับการชื่นชมจากพี่น้องประชาชน สำหรับผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาท่านใหม่ ท่านเป็นคนดีคนเก่งที่มีความรู้
ครับ ผ่านครับ เยี่ยมทิศภาพครับ
กองกำลังบูรพา ผู้บังคับชุดควบคุม กำลังพลในกองกำลังบูรพาที่รักทุกนาย ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กับผมไม่ได้ และถือเป็นเกียรติยศอย่างสูง กระผมขอน้อมรับหน้าที่อันสำคัญนี้ ด้วยความสำนึกในความรับผิดชอบเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสที่ท่านรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ณกองทัพภาคที่หนึ่ง กระผมพร้อมด้วยกำลังพลในกองกำลังบูรพาขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยความเคารพยิ่ง กองกำลังบูรพาเป็นกองกำลังป้องกันชายแดนที่มีชื่อเสียงมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานทั้งนี้เนื่องจากผู้บังคับบัญชาตลอดจนกำลังพลในอดีตที่ผ่านมา ได้ประกอบคุณงามความดีสร้างชื่อเสียงและเกียรติประวัติอันดีงามมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ท่านเป็นตัวอย่างของทหารอาชีพตลอดระยะเวลาที่ท่านได้ปฏิบัติงานในกองกำลังบูรพา จนถึงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ท่านได้มุ่งมั่นทุ่มเทในการปฏิบัติงานเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ อีกทั้งยังมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาทั้งในด้านการฝึกการรบการพัฒนาหน่วยและสวัสดิการ ทำให้กองกำลังบูรพาเป็นปึกแผ่น และมีเกียรติยศศักดิ์ศรีมีความสง่างามเป็นที่ยอมรับได้รับความไว้วางใจ จากผู้บังคับบัญชาที่เชื่อมั่นและศรัทธาจากพี่น้องประชาชน ในโอกาสที่ท่านรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งจะต้องไปรับหน้าที่ในตำแหน่งใหม่ตามแนวทางรับราชการนั้นกับผม พร้อมด้วยกำลังพลทุกนายของกองกำลังบูรพาขอตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขอได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวันนะ สุขะพละ คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สำลิดผลสมดังความปรารถนาทุกประการ
อาระเบียบ พัก ครับ